สวัสดีครับผม สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ZRC นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่คอนเทนต์ของเกม CABAL กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แน่นอนนะครับ วันนี้เราอยู่ที่คอนเทนต์ของเกม CABAL M นะครับ แล้วก็เราอยู่กันที่ตัวละครของคุณ PC นะครับ และกิจกรรมนะครับ CABAL Golden Treasure นะครับผม ซึ่งอันนี้เป็นเวอร์ชันของ CABAL Mobile นะครับ ตัวกิจกรรมนี้นะครับผมเป็นกิจกรรมที่เพิ่งเข้ามาเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ แล้วก็กิจกรรมอยู่ถึงวันที่ 3 นะ เป็นกิจกรรมเดียวกันกับของ CABAL PC เลยนะครับ ซึ่งนะครับเงื่อนไขก็เหมือนกันนะครับ เป็นกิจกรรมที่ถ้าเรา on เกมทุกวันเนี่ยเราจะได้รับสิทธิ์วันละ 2 ครั้งนะครับ เป็นสิทธิ์ 2 ตั๋วนะครับในการไปสุ่มนะครับ แล้วก็ ถ้าเราเติมเงินนะครับเราจะได้สิทธิ์นะครับ20 บาทเนี่ยได้ 1 สิทธิ์นะครับ ซึ่ง ID นี้นะครับคุณ PC ได้เติมไปแล้วนะครับ 525 สิทธิ์นะครับ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็ตีเป็นเงินไทยประมาณ 10,000 บาทนะครับ ตัวละครที่จะเล่นกิจกรรมนี้ได้ต้องเป็นตัวละครเลเวล170 ขึ้นไปเนี่ยนะ ตามรูปที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นรูป insert ไว้ให้นะครับ โดยในตัวกิจกรรมนี้นะครับมันจะมี 2 step หลักๆนะครับหลังจากที่เราได้สิทธิ์มาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์จากการเติมเงิน หรือว่าสิทธิ์จากการออนไลน์นะครับ ให้เรานะครับเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์กิจกรรมไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับ โดยในหน้ากิจกรรมนะครับมันจะมีปุ่มให้กดเล่นนะครับเป็นปุ่ม Play กับปุ่ม Random ซึ่งจริงๆมันก็คือการสุ่มแบบเดียวกันนั่นแหละแค่ 1 สิทธิ์หรือ 10 สิทธิ์เท่านั้นเองนะครับ โดยในการสุ่มแต่ละครั้งนะครับเราจะสุ่มเพื่อลุ้น Golden Ticket นะครับก็คือในกล่องพวกนี้ไม่ได้มีอะไรนะครับแต่ว่าเราสุ่มเพื่อลุ้นตั๋วทอง เอาตั๋วทองมาทำอะไรนะครับ เอาตั๋วทองมาแลกกล่องกาชากล่องนี้นะครับ ซึ่งในกล่องกาชากล่องนี้นะครับก็มีไอเทมมากมายเหมือนกันนะครับ มีตั้งแต่แบบกากสุดๆ แบบของที่แบบได้มาแล้วถอดใจถอนหายใจเลยก็คือพวกยาแบบยาต่างๆเวลดิกยา GM อะไรเงี้ยPotion of Wing อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่ามันก็จะสุ่มนะครับไปจนถึงของ rare ที่แบบเป็นของ rare มากๆนะครับ ก็คือพวก Extreme นะครับพวก Biop นะครับ Biamp อะไรอย่างนี้นะครับขั้น Highest ขั้น Ultimate นะ สูงสุดที่มีคือ Biop Ultimate เลยนะครับผมเป็นแบบแอมดาบ Ultimate นี่น่าจะแรงมากนะครับ น่าจะแพงมากสิต้องใช้คำนี้นะครับ ก็ไอเทมนะครับมีต่างๆ เยอะแยะมากมายเลย Extreme 3 ก็มีนะครับ ก็ ขึ้นวิดีโอให้ดูอยู่นะครับ ยังไงถ้าใครสนใจก็ลองไปอ่านกันได้แต่ว่า คร่าวๆคือของ rare เยอะมาก แต่ว่าเหมือนกันครับด้วยความที่เป็นกาชาที่เราไม่ได้ใช้ point โดยตรงกับการแลกเนี่ยก็จะมีของเกลือเนี่ยปะปนกันพอสมควรเหมือนกันนะครับ อย่างที่บอกครับวันนี้นะครับผมจะใช้สิทธิ์นะครับคือคุณ PC ก็ทักมาหลังไมค์นี่แหละนะครับก็ขออนุญาต on มาทำเป็นคลิปนะครับเพื่อที่จะรับชมย้อนหลังกันง่ายขึ้นนะครับจะได้แบบว่าตัดเป็นไฮไลท์ให้ดูกันแบบไวๆง่ายๆเลยนะครับโอเคครับผมตอนนี้เรามาอยู่กันที่หน้ากิจกรรมแล้วนะครับผมมีอยู่ 525 สิทธิ์นะครับเดี๋ยวอันนี้เนี่ยจะไม่ได้มีลุ้นอะไรมากนะครับก็อาจจะ skip ให้ไวนิดนึงแต่ว่าอย่างที่บอกครับต่อให้ที่เราไม่เติมเงินนะครับก็มีโอกาสเล่นนะครับในรายวันก็คือตอนเรา on เกมเนี่ยจะได้รับวันละ 2 สิทธิ์ต่อวันนะครับแต่ว่าใช้ก่อนข้ามวันด้วยนะเดี๋ยวผมจะขอใช้สิทธิ์ฟรี 2 สิทธิ์ก่อนนะครับอันนี้สิทธิ์ฟรี 2 สิทธิ์เอากล่องแรกไปก่อน
A few moments later.
โอเคครับคุณผู้ชมจากเมื่อกี้ เท่าไหร่นะ520 กว่าสิทธิ์นะครับ ขออนุญาตตัดภาพมา เพราะว่าแม่งนานมากใช้เวลากดกล่องเป็น10นาทีอะ เยอะมากจริงเว้ยได้มา500สิทธิ์เนี่ย มาอยู่ที่360อันนะครับก็หายไปประมาณ160ก็ไม่แย่นะ160ที่หายไปก็ถือว่าได้ประมาณกี่เปอร์75เปอร์มั้งนะคิดว่าน่าจะประมาณนั้นอันนี้ไม่ได้คำนวณแต่ว่าเดาตัวเลขในหัวนะครับซึ่งเปิดกล่องหนึ่งมันใช้10อันเราจะเปิดได้ทั้งหมด36กล่องกล่องแรกเราให้เธอเปิด เลย
กล่องไหน
กดเลยกดเลยเปิดเลยกล่องแรก
กล่องเนี้ยนะ
เอาเลย10กล่องเลย
จริงเหรอ
เอาเลย10กล่องเฮ้ยเดี๋ยวนะ10กล่องแม่ง100 ticket เลยนี่หว่า เอาออเดิร์ฟ1ก่อนไหม1ก่อนทดสอบดวง
โอเค
เฮ้ยเหลือ10ไปเลย10ไปก่อนเลย10ไปเลย10ไปเลยไปเลย10เลย
จริงเหรอ
10ไปเลย
ก็แล้วนะ
เอาเลย
อ้าว
มันโหลดมันเยอะของมันเยอะ
ความเกลือ
เดี๋ยวนะ Chaos Safeguard Enchant Divine โอ้ไอ้ที่เนี่ยเกลือเฮ้ยขอโทษครับอันเนี้ยเกลือมาก Chaos Box Slot Extender อันเนี้ยมีโอกาสได้เจาะขาว Mystery Cube Rare GM Blessing Perfect Call Highest GM Blessing Chaos Safeguard Canadian Chaos Box Safeguard ไม่แน่ใจว่าไหนแพงบ้างขออนุญาตเช็คราคาของเลยได้ไหม เพราะว่าไม่ได้ตามราคาของโมบายเลย Safeguard Canadian อยู่ที่230อันนี้เกลือเลย ไม่ก็ไม่ได้เกลือขนาดนั้นแต่ก็เกลืออยู่ Enchant Safeguard อันนี้น่าจะสุ่ม Safeguard รอบที่2นะครับ10กล่อง แต่ถ้าเปิดทีละ10กล่องนี่ คลิปจะจบไวมากเลยนะ แต่ดูลองดูดวงเราดูดวงเรา รอก่อน
A few moments later.
เอาใหม่ครับเอาก่อนที่ไม่ได้ผลแล้วไปครับ3 2 1
จะเป็นคนเกลือ
เฮ้ยโอ้โห repair Perfect เมื่อกี้ลืมดูราคา Perfect Highest แต่ไม่น่าแพงมาก Perfect 10เราเกลือกว่าเธออีก Perfect 9 Buy Epic Converter ปัญหาที่ตามมาก็คือเราจะเปิดทีละกี่กล่องทีละ10อีกไหม ที่เหลือก็อันทีละกล่องหรือเปิดทีละกล่องให้หมดก่อนให้มันมาเศษ6ใช่ไหมก็เปิดทีละกล่องก่อน
อืม
อ่ะจะเปิดสลับกัน เปิดเลย อย่าไปคิดเยอะ Costume Epic Converter ตัดคลิปยากหน่อยคลิปเนี้ยเพราะว่าต้องมานั่งซูมไม่เห็น ID Enchant Safeguard Safeguard อะ Perfect Call Highest เชี่ย2ครั้งเลย จะบอกว่าจะเอาแมวมากดก็ไม่ได้แมวหลับทุกตัว เฮ้ย Perfect Coin 12เฮ้ยอันนี้น่าจะพอมีราคา 450 โอ้แต่ <laughs> ยังไม่เห็นวี่แววของการแบบเป็นเงิน 10,000 เลย เดี๋ยวให้เปิดกล่องร้อยพร้อมกัน
ความเกลือคูณสอง
ไม่สองเลยความดวงดีดิ อันนี้เกลืออ่ะกดพร้อมกัน3 2 1กด กดกดกด3 2 1กด ขอ9 Frost Wing Costume Epic Converter เห็นไบ epic แล้วแบบคิดว่าเป็นเจาะขาวทีเลย เป็นชาร์จ Safeguard DY Extreme เชี่ย Frost Wing มา2อันเลย Epic Boost Highest โอ้ ไม่มีใบออฟเลยอีกอันเนี้ยของที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับที่น่าสนใจก็มี Enchant Safeguard DY นะครับแล้วก็กล่องสุ่มกันแตกนะครับอันเนี้ยให้คุณ VC มาเปิดเองน่าจะ work กว่าคือผมมาไม่กล้าเปิดเพราะผมยังไม่ได้คุยกับคุณ VC ว่าถ้าได้ของพวกนี้มาเราจะมาเปิดหรือเก็บไว้แต่ว่า ภาวนาให้ได้เจาะขาวจากกล่องนี้นะครับ แล้วก็มีแบบ perfect นิดๆหน่อยๆนะครับบางอย่างผมก็ไม่รู้ราคานะแต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะเกิน 5,000M นะครับไม่น่าจะเกินนั้นนะ เห็นแววเจ๊งมาแต่ไกลนะครับถ้ามองในมุมที่ลงทุนเพื่อเปิดเนี่ยอาจจะหนักหน่อยแต่ว่าตามนั้นนะครับการเปิดกาชารอบนี้นะครับสำหรับ ZRC เป็นไงล่ะดวงผมกำลังมา <laughs> มาไวไปไวจริงนะครับถ้าได้ผมเห็นมีบางคนได้ไปองค์ไปแอมกันแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายคุณพีซีขอโทษด้วยครับ